จาก
สนับสนุนโดย พลังของทุกคนร่วมก่อเกิดเป็น เอ ไอ เอ เราคือพลังสร้างอนาคต Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ ใหม่
คามิยะจะเริ่มลงมือแล้วล่ะค่ะ
อืม ต้องใช้กระดาษใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ไหนๆก็พับแล้วเนี่ยผมอยากจะพับให้ใหญ่เท่าตัวจริงเลยครับ
คามิยะจะพับกระต่ายเท่าตัวจริง เขาจึงเลือกใช้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด ห้าสิบ เซนนะคะ
กระดาษใหญ่ขนาดนี้ก็น่าจะได้ตัวเท่าของจริงอะละเนาะ
หลังจากกะและคำนวณรูปแบบแล้วก็เริ่มพับให้เป็นรอย แล้วก็พับส่วนที่โดดเด่นที่สุดของกระต่าย
ตรงนี้คือหน้านะครับ
อือฮึ
แล้วก็มีหูอยู่สองข้างไงครับ
โอ้โหแป๊บเดียวเองเนาะ
<laughs> ครับ
เห็นไหม
นอกจากนั้นยังมีส่วนที่เขาพับเหมือนเป็นกล่องด้วยล่ะค่ะ
ส่วนนี้เป็นขาหน้า
ตรงนี้คือปากใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับหน้าต้องเด่นหน่อยครับ
ใช่ไหม พับใบหน้านี่มันยากไหมคะเนี่ย
ไม่หรอกครับ
เหรอ
ผมว่าง่ายกว่าส่วนอื่นซะอีกนะครับ
อื
โอ้ไม่ทันไรก็เสร็จแล้วล่ะ
ม
จากกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพียงแผ่นเดียว กลายมาเป็นกระต่ายน้อยขนาดเท่าของจริง รูปร่างหน้าตาถอดแบบกันออกมาเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห
<laughs> นี่ครับมาแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยใช้กระดาษแผ่นเดียวจริงๆเหรอคะ
สุดยอด
ใช่ครับจริงๆครับ
เนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยอะเยี่ยม
โอ้ยอดเลย
เป็นไงฮะสวยไหมสวยไหมล่ะ
มาก
น่ารักจริงๆนะเนี่ยนักเรียนที่นี่รักสัตว์กันจริงๆเลยค่ะ
สวยไหม อิคิดะอยากได้สัตว์ตัวไหนอีกไหม
ผมอยากได้สิงโตครับ
สิงโตเหรอ
ช้างค่ะ
ช้าง
ตัวใหญ่ๆเหมือนของจริงเลย หนูชอบค่ะ
อยากได้ช้างตัวใหญ่เท่าตัวจริงเลย
<laughs> คือถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยมันก็ไม่ยากหรอกครับ <laughs> เอ้ยเอาไงดีนะ
คิดหนักคิดหนัก
เจอลูกอ้อนแล้วล่ะ
ทำให้หน่อยนะคะ
<laughs> โอ้
เจอลูกอ้อนแล้วล่ะค่ะเนี่ย
ใครจะกล้าปฏิเสธล่ะครับ ปฏิเสธไม่ลงล่ะครับ
ยังไงก็ต้องทำต่อแล้วเนาะ
<laughs> ครับจะลองดูแล้วกันครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
แต่ว่าไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะต้องทำตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะผมเองก็ไม่เคยลองทำเหมือนกันล่ะครับ
และสัตว์อื่นๆที่เด็กๆอยากให้ทำก็มีอีกเพียบเลยค่ะ ดังนั้นภารกิจในวันนี้ก็คือพับกระดาษเพื่อทำสวนสัตว์นั่นเอง แล้วจะไหวไหมเนี่ยอยากรู้จังเลย
ว้าวเป็นไงครับคุณมะลิ
แชมเปี้ยนเขาเก่งจริงๆเลยนะคะใช้กระดาษแค่แผ่นเดียวพับเป็นอะไรก็ได้เขาทำได้ไงคะเนี่ย
อืม ครับ นั่นสิครับ
คือตอนที่เขาพับกระต่ายเนี่ยดูเหมือนพับง่ายๆเลยนะครับเนี่ย
เออ
อืม
ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยอ่ะ
จริงด้วยครับจริง
นะ
แต่ว่าคราวนี้ต้องพับเป็นช้างตัวเท่าของจริงด้วยนะ
ด้วย อืม
ที่สำคัญคือจะหากระดาษมาจากไหนล่ะ
นั่นน่ะสิครับ
นั่นน่ะสิ
งั้นเราไปถามเจ้าตัวกันเลยดีไหมคะเชิญคุณคามิยะได้เลยค่ะ
ตัวจริงมาด้วยมาตัวเป็นเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่หล่อด้วยนะ
นั่นน่ะสิหน้าตาดีเหมือนนัด
สวัสดีครับ
เอเอฟเลย
ขอบคุณครับ
นี่นะคะคือผลงานของคุณคามิยะทั้งหมดเลย
โอ้โห
คือทุกชิ้นเนี่ยผมพับจากกระดาษแผ่นเดียวทั้งนั้นเลยครับ
เยี่ยมไหมล่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงสิครับ
โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ได้ใช้กรรไกรตัดไหมครับเนี่ยครับ
ไม่ครับไม่ได้ใช้เลยครับ
โอ้โห
ไม่ได้ตัดเลยเหรอ
เปล่าเลยครับไม่ได้ตัด
อ๋อแปลว่าต้องพับไปแล้วก็คิดแบบไปเรื่อยๆสิ
โอ้
ถูกต้องแล้วครับ
อย่างนั้น โอ้
งั้นผมต้องขอให้แกะดูหน่อยว่าใช้กระดาษแผ่นเดียวจริงๆหรือเปล่านะครับ
โอ้
อ๋อถ้างั้น
ช่วยแกะให้ดูหน่อยนะครับผม
เออผมว่าเอาตัวนี้ดีไหมเอ่ยนะครับตัวนี้ดีกว่านะครับ
เชิญเลยครับ
นะ
ตัวอะไรคะเนี่ย
ไอ้เจ้าฟิชครับ
Angelfish
โอ้โ
ครับ
อุ้ย
ห
มุมกระดาษจะอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้สี่มุมเลยครับ
อืม
อืม
เออเดี๋ยวช่วยผมจับมุมนี้ไว้หน่อยนะครับ
อ๋อได้เลยค่ะได้เลยมาเลย
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
เอ๊ะ
ดูเลยครับ
จะแกะเลยเหรอคะ
จะแกะเลยเหรอฮะเนี่ย
ป้า
โอ้โห
เอาละครับ
ดูซิมีการตัดหรือเปล่า
ดูนะครับดูนะครับ
โอ้โหแผ่นเดียว
ตัดต่อเปล่า
โอ้
ไม่ไม่ไม่ตัดต่อ
อ่า ถ้ามีหลายแผ่นเนี่ยผมให้หอม
อ๋อ
เยี่ยมจริงๆ
แก้มเลยครับ
ว้าว
เลยอะ
โอ้โห นี่ไง
ว้าวสุดยอดเลยค่ะ
นี่ครับเห็นไหมครับ
แก้มแชร์แมนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
กัน
สุดย้อดจริงๆ
นี่ไงแผ่นเดียวจริงๆด้วย
โอ้โห แผ่นเดียวจริงๆ
เป็นไง
เห็นไหม
ด้วย
ครับ
สุด
ฝีมือ
สุดยอด
ยอด
เออฝีมือสุดยอดสุดยอดเลย
เลย โอ้โห ไม่มีการพับ
ปลา angelfish ที่พับออกมาได้อย่างสวยงามพอแกะออกดูก็เป็นกระดาษเต็มแผ่นจริงๆเลยค่ะสุดยอดสุดยอดจริงๆสุโค่ย
อย่างที่พับเมื่อกี้นะครับตอนพับกระต่ายแปลว่าคุณต้องออกแบบเอาไว้ในหัวสมองก่อนใช่ไหม
พับกระต่ายเนี่ยมันจะมีรูปแบบไม่ยากครับ
นี่คือเส้นที่คุณพับเหรอคะเนี่ย
คืออย่างนี้นะครับ
ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับถูกต้องแล้วฮะ
โอ้เส้นแค่ดูก็เวียนหัวแล้วอ่ะ
<laughs>
ภารกิจสร้างสวนสัตว์ให้กับเด็กๆบนเกาะชิชิจิมะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
จำเป็นต้องมีของที่สั่งมาเป็นพิเศษด้วยครับ ถ้าหากว่าได้นั้นมาแล้วก็ผมทำได้
และแล้วของที่สั่งมาเป็นพิเศษที่คาเมยะจำเป็นต้องใช้ก็ถูกนำมาส่งถึงที่
เบรกเบรกเบรก
ช่วยขนหน่อย
ของที่สั่งมาก็คือกระดาษม้วนใหญ่นั่นเอง
ม้วนที่สี่ร้อยเมตรนะครับเนี่ย
เสือ
เนี่ยครับ
โอ้มาเริ่มเทิมเลย
น่ะ
กระดาษที่ยาวถึง สี่ร้อย เมตรหนัก ห้าร้อย กิโลกรัมจะถูกนำมาพับทำรูปสัตว์ให้กับเด็กๆเป็นครั้งแรกของโลกเลยล่ะ
อืม
นี่ถึงขนาดต้องใช้สี่คนหามแต่จะไหวไหมคะเนี่ย
ช่วยหน่อยเร็ว
กระดาษที่เราจะใช้ในครั้งนี้คงไม่เคยมีใครนำมาใช้พับกระดาษอย่างแน่นอนเลยล่ะ
อืด
เอาอย่ายืนดิช่วยหน่อย
กระดาษที่ใช้คือกระดาษที่ใช้ทำกล่อง เราต้องใช้กระดาษที่มีความเหนียวและแข็งแรงจึงจะทำผลงานขนาดใหญ่ยักษ์ได้
เคยใช้กระดาษใหญ่ขนาดนี้ไหมคะ
อ๋อไม่เคยเลยครับ
โอ้โหกระสือน้ำมัน
โอ้ โหว้าวใหญ่มากๆเลยอะเดี๋ยวต้องเอามาพับแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
เอ๊ะแล้วสามท่านนั่นเป็นเพื่อนคุณเหรอคะ
อ๋อเป็นเพื่อนๆจากสมาคมพับกระดาษนะครับแต่ละคนเนี่ยระดับยอดฝีมือทั้งนั้นเลยฮะระดับโปรนะครับ
อ๋อ
ผมมือโปรครับ
อืม
คามิยะคนเดียวคงไม่ไหวแน่จึงต้องไหว้วานยอดฝีมือจากสมาคมพับกระดาษมาช่วยหลักคราวนี้
เบี้ยเรียกดีครับ
จบจากบูตึงมา คนนี้งอใบครับคนนี้เศร้าหลิน
โอ้ เดี๋ยวจะเริ่มลงมือเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มพับเลยครับ
เอาล่ะนะ
ใช้กระดาษความกว้าง หก เมตรค่ะ